สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็จะพามาเก็บเนี่ยค่ะคาวตองไปทำชาให้คุณสามีกินนะคะสามีเป็นความดันนะคะก็ คาวตองเนี่ยให้เก็บตอนเป็นดอกแบบนี้นะคะถึงจะเป็นยานะคะ ก็เก็บไปรอบนึงแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบนึงนะคะเนี่ยเป็นดอกแบบนี้นะคะ เก็บทั้งต้นแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็มีเอาไปตากแห้งทำชาแล้วก็ สามารถ ควบคุมความดันลดความดันได้ค่ะ กลิ่นก็หอมดีเนาะ ตอนแรกๆก็เหม็นนะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบว่า <laughs> โอเคแล้วเนาะก็ประมาณนี้ก็น่าจะไปจิ้มกับผักได้เนาะก็น่าจะเป็นยาโอเคอะ แต่ว่ายังไม่เคยเอาไปลองกินในช่วงเป็นดอกเลยค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปตากกันค่ะ นี่ค่ะก็ ก็ตากไว้ประมาณ สองวันเนาะ สองวันถ้าแดดแดดแรงๆก็แห้งแล้วค่ะ ก็จะได้ชาเนี่ยแล้วก็เอาไปต้มแบบนี้เลยค่ะ ใส่ต้มแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ ดื่มนะคะดื่มเป็นชานะคะ ลงกินนะคะ ลดความดันค่ะ ควบคุมความดันเนาะทำการต้มน้ำนะคะ รอให้เดือดแล้วเราก็จะเอาใบคาวตองเนี่ยค่ะ ที่เราตากแห้งลงไป อันนี้การดูมาจากช่องช่องของคนญี่ปุ่นนะคะ ต้มนี้ค่ะ ผักนะคะ นี่ค่ะเพื่อนต้มก็เห็นในในเอ่อของคนญี่ปุ่นนะในคลิปของคนญี่ปุ่นเขาต้มยี่สิบนาที แต่ว่าเราจะต้มประมาณสิบ สิบนาทีพอนะคะโอเค แล้วเราก็จะไปกรองนะคะกรอง ที่เหลือก็จะใส่ในนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นกระติกที่เก็บความร้อนนะ ก็คืออุ่นเก็บความอุ่นความร้อนได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะจะใส่ในนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ สีเหมือนชาเลยค่ะกระชาเนาะ เดี๋ยวการลองชิมดู อืม กลิ่นไม่เหม็นนะคะ ไม่เหม็น ไม่เหม็นเลยค่ะ พอตากแห้งเนาะ แล้วก็จะออกรสชาติหวานๆนิดนึงอ่ะ อืม มีความแบบแปร่มๆอ่ะ ไม่ได้หวานมากนะ ไม่ขมไม่อะไรด้วยค่ะ คือออกหวานๆอ่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมาแชร์วิธีทำชาคาวตองนะคะ อันนี้การจะทำให้ลุงกินนะคะ เขาเป็นความดันสูงนะคะ ก็ช่วยในการควบคุมเรื่องของการควบคุมความดันด้วยค่ะ แต่ว่าชาไอเนี่ยคาวตองเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากเลยค่ะเพื่อนลองหาดูนะคะ มันการดูมาจากในเน็ตอะสรรพคุณเยอะๆเลยค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็ ถือเป็นยาเหมือนกันนะคะอ่าโทคุดามิชะนะคะก็ทำได้เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ โอเค แต่ว่าก็ต้องเออดูด้วยนะคะว่าเราเป็นเหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปอ่านหาสรรพคุณอ่านดูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวลุงมาต้องบังคับให้ลุงกินนะ หรือเอาให้ลุงไปกินไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ด้วยก็ได้ เนาะเอา ติดรถไปแล้วก็ เวลาลุงออกไปขายของแล้วก็เนาะ กินอันนี้ ถึงพรุ่งนี้มันก็ยังร้อนอยู่ค่ะ เพราะมันแบบเก็บความร้อนเนาะ เก็บได้